ต้องบอกว่าดีเจดาด้าค่ะออกมาเผยคำใบ้ชัดเลยค่ะว่าสามีดาราดังเนี่ยที่มีบ้านเล็กนะคะคนที่น่าสงสารที่สุดเนี่ยคือนางเอกสาวค่ะแล้วข่าวที่ออกมาเนี่ยอาจจะเป็นการเตือนสามีทางอ้อมก็ได้นะคะต้องบอกว่าจากกรณีก่อนหน้านี้ค่ะเพจดังเพจหนึ่งเนี่ยเขาออกมาบอกคำใบ้ให้ตามสืบกันเลยค่ะว่าสามีดาราดังมีบ้านเล็กแถมบอกอีกนะคะว่าถ้าเรื่องแดงเมื่อไหร่เนี่ยให้เตรียมช็อกกันได้เลยนอกจากนี้ยังมีการบอกอีกนะคะว่าสาวน้อยบ้านเล็กเนี่ยเพียบพร้อมแล้วเอ่ยชื่อมาเนี่ยจะช็อกซ้ำสองนะเพราะว่าไม่ควรไปเป็นบ้านเล็กเลยอ่ะทางด้านผู้ชายเนี่ยก็หลงหัวปักหัวปามไม่เกรงใจเมียเลยส่งคนไปตามเฝ้ากลัวคนจะมาจีบสาวน้อยคนนี้สามีเนี่ยเหมือนว่ายังมีเพชรอยู่ในมือแท้ๆกลับปล่อยให้หลุดมือออกไปได้ยังไงซึ่งหลังจากคำใบ้ค่ะทั้งหมดได้เผยแพร่ออกไปใช่ไหมคะมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากค่ะพร้อมทั้งโยงไปถึงคู่รักดาราชื่อดังหลายคู่เลยนะคะแต่ล่าสุดค่ะดีเจดาด้าเนี่ยหนึ่งในผู้ที่พอจะรู้เรื่องนี้นะคะเขาออกมาชี้ทางสว่างผู้ชมค่ะชี้ทางให้กับชาวเน็ตขาเมาส์ขาเผือกนะคะดีเจดาด้าเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องเอียงซ้ายเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับผู้ชายนะต้องดูรูปหน้าตรงถึงจะรู้ว่าเอียงยังไงถ้าเป็นความจริงจะบอกเลยว่าเป็นข่าวใหญ่กลบทุกข่าวแน่นอนสื่อจะสนใจไปอีก 2-3 เดือนเลยบ้านเล็กจะใช้ชีวิตไม่ได้เลยนะอยู่ในสังคมไม่ได้เลยนะดาราสาวอาจจะรู้เรื่องนี้แต่ตั้งใจให้มีข่าวคำใบ้ออกมาเป็นเพราะว่านี่แหละมันคือการส่งคำเตือนถึงสามีและบ้านเล็กใน TikTok เนี่ยมีคนทายชื่อถูกกันหลายคนเลยเรียกได้ว่าหลายๆคนน่าจะเดาถูกนะคะแล้วใน TikTok เนี่ยเป็นกระแสเลื่อนไปทางไหนก็เจอจริงๆค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรมีการติดตามต่อไปอย่างแน่นอนค่ะ